สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำโครงการนี้นะคะ มีของแถมมีหลังคาด้านหน้าติดฝ้าปูกระเบื้องและต่อเติมให้เต็มพื้นที่เลยค่ะ แบบครบจบพร้อมอยู่ได้เลยนะคะ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่ต้องไปต่อเติมเองค่ะทุกท่านพร้อมเข้าอยู่ได้เลย ต่อเติมให้เรียบร้อยตกแต่งให้สวยงามเลยนะคะ เป็นบ้านใหม่มือหนึ่งด้วยค่ะ พร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยค่ะทุกท่าน เจ้าของโครงการขายเองนะคะ ฟรีทุกรายการทุกค่าใช้จ่ายค่ะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถงนะคะ โครงการบ้านขุนทิพย์วิลเลจ 4 อุทัยโรจนะ บ้านใหม่ค่ะ ราคาเพียง 1,450,000 บาทเท่านั้นนะคะ แถมฟรีให้ทุกรายการค่าใช้จ่ายและฟรีค่าส่วนกลางตลอดชีพเลยค่ะ ไม่มีค่าส่วนกลางนะคะ ทุกท่านไม่ต้องจ่ายกันเลยทีเดียว ตัวบ้านก็สวยแบบพร้อมอยู่นะคะ เป็นทาวน์โฮมชั้นเดียวค่ะ เส้นหลังวัดขุนทราย ตำบลอุทัย อำเภออุทัย จังหวัดอยุธยาค่ะ อยู่ห่างจากอบต.อุทัยนิดหน่อยเท่านั้นนะคะ ใช้เวลาเดินทางไป 2 นาทีเท่านั้นก็ถึงแล้วค่ะทุกท่าน มีโรงจอดรถในบ้านนะคะ ถนนภายในโครงการกว้าง 8 เมตรค่ะ 1,450,000 บาท ราคานี้ถูกมากๆเลยทีเดียวนะคะ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลอุทัยเพียง 700 เมตร อยู่ใกล้ตลาดอุทัย อบต.อุทัย โรงเรียนต่างๆ ร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อยู่ใกล้โรงงานฮอนด้า อยู่ใกล้สวนอุตสาหกรรมโรจนะ อยู่ใกล้เซ็นทรัลอยุธยา อยู่ใกล้สายเอเชียนะคะ เดินทางสะดวกสบายด้วยค่ะ สวยพร้อมอยู่ของแถมมากมายแบบหิ้วกระเป๋าเข้าไปอยู่ได้เลย และราคาถูกมากๆค่ะ 1.45 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดกำลังมองหาบ้านจับจองเป็นเจ้าของอยู่ที่จังหวัดอยุธยา ท่านสามารถเข้าชมพื้นที่จริงได้นะคะ ติดต่อเจ้าของโครงการโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ JK โนใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อเจ้าของโครงการไว้ให้ท่านที่สนใจใต้คลิปนี้เรียบร้อยนะคะสำหรับในวันนี้ JK โนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ